สวัสดีค่ะ <laughs> ใครที่กำลังมองหารถมือสองสภาพดีสภาพนางฟ้านะคะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ ที่ MS Auto Car ของเรานะคะ เดือนนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ เมษาศาสตร์ใจนะจ๊ะ เดือนนี้ออกรถที่นี่นะคะ รับเงินสดกลับบ้านทันที 30,000 บาทนะคะทุกคนค่ะ ยังไม่พอนะคะ ยังให้ขับฟรีอีก 60 วันนะคะ หลังจากที่เรากลับมาจากบ้านนะคะ ไม่ต้องมากลัวว่าจะเอาเงินที่ไหนส่งงวดรถนะจ๊ะ เพราะที่ MS ของเรานะคะ ช่วย support ลูกค้าทุกคนทุกคันทุกท่านเลยนะจ๊ะ ให้ขับฟรีเล่นๆไปเลย 60 วัน ก่อนกลับบ้านไม่ต้องกังวลเรื่องค่าน้ำมันรถนะคะ MS ของเราช่วยค่าน้ำมันรถนะคะ ให้เต็มถังเลยทีเดียวนะคะ เมษาศาสตร์ใจนี้นะคะ รีบๆเข้ามากันนะจ๊ะ เหลืออีก 3 วันสุดท้ายร้านจะปิดแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้รถกลับบ้านนะคะ แนะนำเลยค่ะ เดินตรงเข้ามาที่ MS Auto Car ของเรานะคะ ถ้าใครมาไม่ถูกนะจ๊ะ คอมเมนต์ที่ด้านล่างมาได้เลย เดี๋ยวเซลล์พี่แอนเข้าไปตอบทุกๆคอมเมนต์เลยนะจ๊ะ โอเคนะคะ ข่าวดีนะจ๊ะ รีบๆกันหน่อยนะคะ ของดีมีจำนวนจำกัดนะคะ โปรโมชั่นเดือนต่อเดือนนะจ๊ะทุกคนค่ะ